สวัสดีค่ะ กินข้าวคุณยายค่ะ มีได้ตำถั่วค่ะ ตำถั่วปลาแดกตอน หมกปลาซิวค่ะ หมกปลาซิวแก้วซื้อมาจากคุณยาย ผักบ่มีหยังเลยค่ะมื้อนี้ กับข้าวเหนียว <laughs> มาค่ะ กินข้าว อันนี้กินข้าวเที่ยงค่ะ ตำถั่วใส่บักกอกค่ะ ใส่บักเขือเทศ หมกปลาคุณยายคือนัวแท้ <laughs> นัวเกลือไหมคะ คุณยายกินเกลือ แมงวัน หน้าฮ้อนเนาะค่ะ แมงวันหลายหลาย ขนาดไม่ได้ออกข้างนอกเนี่ย เปิดมุ้งลวดซื่อๆ แซ่บ คือเทศรุ่นนี้หวานหวาน โอ้ย โอ้ยคุณยายนัวเกลือค่ะ <laughs> สวย สีกแดงด้วยค่ะแบบนี้ แซ่บ อันนี้ เกลือเทศเนี่ย เป็นสินค้าป้ายเหลือง บ่มีหน่วยเนา แต่เขาจะเอามาเฮ็ดเป็นสินค้าป้ายเหลืองครับ บ่เข้าใจคือกัน แซ่บพร้อม สีกุหลาบ ตัวนึง เข้มใส่กันบัดนี้ค่ะ แซ่บ หวาน ประเทศลาวที่นี่หวานค่ะ อ๋อ บ่สู้หมกปลาซิวค่ะ เข้ม เข้มค่ะ คุณยายบ่ใส่ชูรสเด้อ ใส่แต่เกลือเน้นๆ มาแล้ว มักอันนี้ค่ะ หวานกรอบ หวานเลยเหรอ อืม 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 มีปลาแดก ฉีกว่าบด เข้ม ยังเสียดาย หมกปลาซิวคุณยายโอ้ย จมอีกก่อน <laughs> ผู้เฒ่าเนาะค่ะ บ่กินชูรส โอ้ย กางปลาแดกปักมือซ้ำ เอาละค่ะ มื้อนี้คุณยายพามากินตำถั่วกับหมกปลาซิวนะคะ หมกปลาซิวสู้บ่ไหว อันคุณยายหมกใส่เกลืออย่างเดียวเลยค่ะ เค็ม แล้วก็ตำถั่ว ฉีกปลาแดก เบิดแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่ติดตามกัน มีหยังก็กินสู่พี่สู่น้องเบิ่งค่ะ หาอยากนำกัน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ติดตาม คุณยายบ้านนอกเฮ็ดคลิปค่ะ อันที่ไวๆ อยู่นี่บ่แม่นหยังเด้ค่ะ แมงวันแหม ขนาดเปิดแค่มุ้งลวด ถ้าออกข้างนอกนี่คือสิบ่ได้ดอก <laughs> แมงวันหลายค่ะ หน้าร้อนนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ติดตาม ขอบคุณ อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ